ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็น ผลออกงวดที่ผ่านมานะคะ 590417 ล่าง 80 นะคะ มาดูสูตรของเรางวดนี้เลยนะจ๊ะ รูดวิ่ง 0 และ 4 นะคะ ตรงกับวันพุธนะคะท่านผู้ชมค่ะตรงกับวันพุธนะ วันพุธ เรามาดูกันนะคะ มี 7มี 5มี 2มาดูแอดเอาเลขประจำวันมาลงด้วยนะ วันนี้ แอดจับมาก็จะมี 01 02 04 05 06 07 เอ้ย 07หลักสี่ก็จะมี 40 ชน 41 ตัวไหนที่ชนเราจะไม่ ตัวไหนที่ชนเราขีดไว้ก็แล้วกันเนาะ ก็จะมี 41 42 43 44 ชอบชุดไหนก็ค่อยตามนะจ๊ะ 46 48 49 ชุดสองตัวเด่นนะจ๊ะ เอาแค่ชุดสองตัวเด่นนะ แอดจะเน้นที่ 01 07 04 แล้วก็ 05 นะคะ 4 ชุดเด่นเนาะของเรานะจ๊ะ หลักสี่นะคะ แอดให้ที่ 48 นะจ๊ะ เป็น 5 ชุด รูดวิ่ง รูด 0 นะจ๊ะ ลอง 4 เด้อ ใครชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ชุด 2 ตัวเด่นของแอดนะคะ งวดวันที่ 1